สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS สิบหกจุดหนึ่ง ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ยังคงมาพร้อมกับฟีเจอร์และคุณสมบัติใหม่ๆที่น่าใช้อีกมากมาย ชวนให้ใช้สุดๆ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดหนึ่ง ตัวเต็ม มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS สิบหกจุดหนึ่ง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหก ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือรอเวอร์ชันใหม่ดีกว่า เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดหนึ่ง ตัวเต็มบน iPhone สิบสาม Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงนิดๆ ส่วน Multi Core ลดลงนิดหน่อยครับ ไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อการใช้งาน เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อย การอัปเดตครั้งนี้ความเร็วยังไม่มีอะไรน่าห่วง ยังทำได้ดีครับ จากความเร็วเราไปดูผลการทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ iOS สิบหกจุดหนึ่ง ตัวเต็มจะประหยัดแบตเตอรี่หรือไม่ไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสาม Pro Max นั้น เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสาม Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดหนึ่ง ตัวเต็มใช้แบตเตอรี่คงที่ เท่ากับ iOS สิบหกจุดศูนย์จุดสอง และ iOS จุดศูนย์จุดสาม โดยใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังประหยัดดีครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดหนึ่ง ตัวเต็มบน iPhone สิบสาม Pro Max นี้ ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี ส่วนแบตเตอรี่ใช้คงที่ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ มีฟีเจอร์ใหม่ๆที่ชวนให้น่าใช้ขึ้นอีกเยอะ กดอัปเดตกันต่อไม่ต้องรอแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ